ดูดิ เพิร์ดยืดแบบชีสยาวมากทุกคน เฮ้ย <laughs> อ่ะกินแฮม กินแฮม กินแฮมอืมมีของเล่นดูข้างๆเลยถูกใจเด็กๆแน่นอน ตอนนี้น้องเพิร์ดขึ้นไปผจญภัยบนบ้านต้นไม้แล้วครับ นี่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 น่ารักไหม แก๊งกระตุยน้อย นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพาน้องเพิร์ดมาที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มครับ ไหนทำมือดิ พาม <laughs> ข้างในนี้กิจกรรมเยอะมากๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าวันนี้น้องเพิร์ดเนี่ยจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง นี่เห็นไหม เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึงสามทุ่มทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นรายละเอียดของกิจกรรมนะ ที่เราสามารถให้เด็กๆมาทำได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างหน้าเลยนะ ดูสิ นี่วิมีของเล่นของเด็กด้วยนะ ให้เด็กได้ปีนป่ายด้วย เดี๋ยวเราให้น้องเพิร์ดกินข้าวกันก่อนแล้วเราก็จะมากันนะคะ โอเค น้องเพิร์ดเลือกตรงนี้นะครับ วางหมอนเรียบร้อย โอ้โห มีของเล่นดูข้างๆเลย ถูกใจเด็กๆแน่นอน นี่ค่ะ นอกจากของเล่นก็มีหนังสือด้วย นี่มีจุดบริการตัวเอง มีช้อนจานสำหรับเด็กนะคะ เพื่อไม่ให้เด็กทำหล่นแตกนะ นี่มีแก้วน้ำด้วย ครบเลย แต่คนนี้ก็คือยังวนอยู่กับของเล่น <laughs> เหรอ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เขาเล่นกันอย่างนั้นเหรอ ฝั่งนี้ก็มีของเล่นครับ หุย เป็นการแรนดอมเนี่ย ใครได้สีส้มชนะ เพิร์ทให้มันตรงกันอะ อยู่อย่าโกงเด้ เฮ้ย ถึงเปล่า เฮ้ย อื้อหือ เกือบไป นี่มาแล้วครับ อันแรกเลย เป็นข้าวหมูผัดกะปินะ
แม่คือคนขายแล้ว
โอเค น้องเพิร์ทตอนเล่นอยู่ข้างๆ ตอนนี้เพลินมากนี่
แม่คือคนขายแล้ว
น่ากินมาก หอมฉุย มาแล้ว พิซซ่าของเรา ดูดิ เพิร์ทยืดแบบชีสยาวมากทุกคน เฮ้ย <laughs> อ่ะกินแฮม กินแฮม กินแฮมอืม นี่ โอ้ยร้อน <laughs> ลืม ลืมว่าร้อน นี่ ด้านหน้าเขาก็มีสนามเด็กเล่นให้ด้วยนะคะ ที่นี่จะบอกว่ารอบๆ เอ่อ ฟาร์มของเขาอะก็คือดีมาก เป็นที่ที่แบบเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กจริงๆนะ เพราะว่าเขาแบบมีกิจกรรมอยู่รอบๆเลยอะ ให้กระจายกันเล่นได้เลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะ นี่เราก็มาติดต่อได้ว่าเราอยากทำอะไร ทำอาหารกินเองนะ ฝั่งนี้ เพิร์ทส่องอะไรครับ เด็กอึ้งอะไร เขาบอกว่าอะไร อ๋อ เป็นคิสคลับนะคะ
หมา
อืม ก็คือนี่เป็นโปรโมชั่นค่าบริการนะคะสำหรับนี่ทั้งวันก็คือหนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็ถุงเท้าสามสิบบาท ไปแล้วครับ เด็กขึ้น เหรอเก่งจัง ตอนนี้น้องเพิร์ดขึ้นไปผจญภัยบนบ้านต้นไม้แล้วครับ อ้าวไป ห้าคนลูกเขาบอกไม่เกินห้าคนอ่ะลูกเดินไปทางนู้นเลยแม่จะถ่ายจากข้างล่างให้ ไปแล้วเพิร์ดเพิร์ดไปแล้ว <laughs> น้องเพิร์ดมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับ จากต้นไม้ มาเลย เก่งมากเพิร์ดเดี๋ยวเราลองไปตรงนู้นกันไหมเราเราขี่รถอันนั้นมาได้ไหมอะ ตรงนู้นงานฟันฟรีนะที่เป็นรถถังอะเพิร์ดเพิร์ดลองเดินไปดูสิอุ้ยที่นี่เขามีที่อาบน้ำให้ด้วยนะ สมมุติเด็กๆเล่นกิจกรรมแล้วเลยก็คืออาบน้ำจากที่นี่ได้เลย นี่ค่ะหลังจากเราเดินออกมาจากทางร้านนะคะ ก็จะเจอกับด้านนี้ด้านขวาเลย ก็จะเป็นจุดทำเวิร์กช็อปตรงนี้ อ่ะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรนะ ก็มาเลือกกันได้เลย นี่แล้วก็เหมือนมีจักรยานที่ทำจากแบบถังน้ำมันน่ะ อันเก่าๆอ่ะ น่ารักมาก ไปแล้วรถถัง เราต้องใช้วิธีการเข็นเอานะครับ เครื่องของเราก็คือแรงของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองไป ไปเลย ซิ่งเลย นี่ไปไปเลยครับ ตามลูกศรนะครับ ดูทางเลยนะครับ ไป จะเลี้ยวขวา เด็กจะเลี้ยวขวาเหรอ เด็กจะเลี้ยวขวาเหรอ เอาไปไปไป เขามีถนนวนรอบได้เลย ไปเราจะขับไปตามทางเลยครับ ไป อือหืออ่ะไป โหรถซิ่งครับรถซิ่ง <laughs> เท่มากเลยอ่ะเลี้ยวดีๆนะ เราจะแวะจอดตามสถานีต่างๆนะครับ เดินทางด้วยรถถังของเรา ดิฟ ดิฟแรงเวอร์ เมื่อกี้เพิร์ดดิฟนะครับ แม่ถ่ายไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวเพิร์ดดิฟโค้งต่อไปนะ ให้ทุกๆคนได้เห็น โอ้โห หมุน <laughs> ดิฟแรงเกิน สถานีต่อไปจะเป็นการปั่นจักรยานให้เป็นกังหันน้ำนะครับ ทำไมอ่ะ
น้ำไม่ถึง
อ้าว อันนี้น้ำแห้งครับป๊าป๊า ดูสิ ปั่นไม่ถึง ถ้าเกิด ถ้าเกิดน้ำมันสูงขึ้นมาถึงตรงกังหัน ก็คือน้ำก็จะค่อยๆโดนตักขึ้นมาแล้วก็เทลงไป เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำไม่ให้น้ำมันเน่านะครับทุกคน
ลงมาสิ
เฮ้ยมีปลาด้วยน้องเพิร์ด มันคือทางเข้าฟาร์มไส้เดือนนะทุกคน เข้าไปดูซิอยู่ในกะละมังสีฟ้าๆนะเพิร์ด แล้วก็ฟาร์มปลาหางนกยุงนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไหม
เบ็ด
นู่น ฟาร์มเป็ดเยอะมาก เราไปดูกัน อ้าวลงจอดรถจอดรถหนุ่ม ตรงนี้จะเป็นวัวกับแพะด้วยใช่ไหม
ห้ามจักรยาน
มีเต่านี่นี่นี่มีอ๋อเตาเผาถ่านโบราณคอกแพะคอกแกะแล้วก็มีไก่แล้วก็สไลเดอร์ตรงนี้เฮ้ยมาดูเร็วมาดูเร็ว
ไปตรง
นี่นี่นี่มาดูนี่เร็ว
ลองตกนะ
นี่ตู้หยอดเหรียญอาหารสัตว์ยี่สิบบาทเหรียญสิบบาทนะครับ
ได้อะ
ใช่นี่ไงเขาก็จะมีหลายอย่างเพอก็ต้องเลือกว่าเพอจะให้อะไรแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นไก่กับกระต่าย เอาอะไรดีครับ เป็ดต้องมาฝั่งนี้ครับ อันนี้เราไม่มีเหรียญนะครับเราก็ต้องมาแลกเหรียญก่อนอ่ะสอดธนบัตรเข้าไปครับ เอาไหมเอาใหม่จับใหม่ลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคได้ไหม อุ้ย เหรียญตกลงมาแล้ว
กี่เหรียญนะ
ห้าสิบบาทนะครับมีห้าเหรียญนะลูกครบไหม
ครบ
อ่ะให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าเดี๋ยวเหรียญตก อ่ะไปแล้วเราก็ไปหยอดตู้ของอาหารกันครับ
อ่ะสองเหรียญ
นี่อ่ะเฮ้ยขัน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 อย่าลืมขันอาหารขันใส่อาหารอยู่ทางซ้ายมือทุกคน
โอ้โห
นี่ทางนี้เลือกเลยเอาสีอะไรครับ น้ำเงินอ่ะวางลูกเอาไปวางไว้ที่กล่อง ดูด้วยถูกช่องไหมช่องเป็ดกับไก่ถูกไหมดูข้างบนครับ ถูกไหมถูกนะอ้าวหยอดเหรียญสิบบาทครับสองเหรียญทีละเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งครับ โอเคอุ้ยมาแล้วอาหารมาแล้วดูดู นี่คืออาหารเป็ดกับไก่
ดูดิเยอะมาก
ใช่เอาออกมา
เทบนรางรางข้างบนนี่เห็นไหม
ไปวิธีการให้อาหารคือเทไปบนรางนะครับแล้วมันก็จะไหลลงไปอ้าวรอแม่ก่อนนะ อ่ะพ่อเทเลยครับ อ่านี่มาแล้ว สนุกเลย น้องเดินตามมาแล้วเพิร์ดน้องรู้ โอ้โหโอ้โหนี่นี่ลูกรางอยู่นี่ครับ อันนี้ก็ได้ลูกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อ่ะได้เลยเอาเลย เทเลยลูกฝั่งนี้เยอะกว่า ไม่
ไม่เยอะเพราะถ้าไม่ทันเลย
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกด
ล้างมือก่อนป่ะ
กดแครอท
ฮะอ๋อกดก่อน
อ่ะ อืมคึกมากสนุกมากไม่ได้สนุกที่ให้อาหารนะครับสนุกที่ได้เล่นเครื่องครับ อ้าวเลย อีกเครื่องหนึ่งครับเขานับเลขให้ลูกรอช่องรับสินค้าด้วยดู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 มันดันลงมาแล้วนั่นนั่นนั่น นี่ลงมาแล้วลูกลงมาแล้วลงมาแล้วล้วงดีๆนะครับ
อ่ะล้วงช้าๆล้วงดีๆ
โอเค
เหมือนร้อน
เราให้อะไรอีกไหม
อือหือเอาอะไรอีกไหมตรงนี้อีกไหมตรงนี้จะมี
เหลืออีกแค่ยี่สิบ
ปลาดุกมีกบแล้วก็มีปลานิลกับเต่าเลือกเอาครับว่าจะเอาฝั่งไหน
น่าจะฝั่งนะ
อ่าเพอจะให้อาหารกบนะครับ
เธอไม่รู้ว่ากบจะกินยังไง
อ๋อก็เลยอยากรู้ใช่ไหมครับแต่เต่ากับปลาเราเคยเห็นแล้วใช่ไหมโอ้โหเป็นความคิดที่ดีนะ
เธอไม่
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปด้วยนะครับเรียบร้อยใส่รถถังของเราไปเลยไป เด็กสนุกมากครับ
ทางเข้าเก็บไข่ด้วย
อ๋อ นี่เขามีทางเข้าเก็บไข่ เดี๋ยวเราต้องมุดเข้าไป
เขามาวางไว้แน่เลย
ใช่ใช่ เขาก็คือเราก็เปิดประตูเข้าไป แต่ว่าเราติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะแม่คิดว่า ถ้าเราจะมาเก็บก็ได้ อันนี้เราไปให้อาหารก่อนนะครับ เฮ้ย แม่ไก่ ไก่ไม่เครียด เลยหุยมารอแล้วว่ะ อ๋อ ตรงนี้ก็มีนะ นี่ อุ้ย มีอาหารหมูด้วย มีตู้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน อ่ะ เฮ้ย หมู หมูเฮ้ยดูหมูจุ๊บๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราให้แพะกับแกะนะครับ
ให้บ้าเลยค่ะ ให้บ้าเลย
ให้ปลาดีกว่าไม่ไหวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปให้น้องตุ๋ยก็ได้
ตัวไหนยังไม่กิน
ให้ตัวไหนเจ้าตัวไหน อ่า ไปให้น้องต่าย
ไอ้ สองตัวนี้ยังไม่กิน
อ๋อยังไม่ได้กินหรอ โอเค โอเค อ่ะ
คือไอ้ตัวดำมันยี่
น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องลงมาแล้ว น้องลงมาแล้ว นี่น้องลงมาตรงนี้แล้วน้องเพิร์ด ไม่รู้ตัวนี้กินนมได้หรือเปล่า เพราะเป็นตัวเล็กนะ เดี๋ยวเราเอาแครอทที่เหลือมาให้นะคะ เพราะว่าเราหากระต่ายไม่เจอนะตอนนี้ทุกคน อุ้ยตัวนู้นเขาสวยมาก เพราะว่าโตแล้วนะ แต่ตัวนี้เป็นตัวเด็กไม่รู้กินได้หรือเปล่าแครอท อ่ะน้องเพิร์ดยื่นให้น้องหน่อย น้องไม่กัดหรอกน้องตัวเล็ก อ้าวน้องกินไม่เป็นแน่เลย มาแล้วตัวนี้ดีกว่า
ไปป่า เอเวสกา
นี่มาแล้วตัวนี้เขาสวยมาก
ไอ้ตัวนี้กินได้
โอ้โห กินได้ใช่ไหม
ใหญ่ให้เขาดิโอ้เขาสวย
อ่ะอ่ะเพิร์ดให้เขาโอ้ยตัวนี้เดินลงมาอย่างแบบสวยมากป้าป้อนตัวนี้ด้วยโหน้องเดินลงมาเหมือนนางงามกันเลยนะ อันน่ะอันน่ะสไลด์ลงมาเลย ถ้าใครจะเข้ามาก็คือแนะนำว่าให้เนี่ยนั่งรถถังเนี่ยแหละมาคนละคันเลย เพราะว่าที่เนี่ยค่อนข้างกว้างเดินเยอะเหมือนกัน ถ้าเด็กๆเดินเองอาจจะไม่ไหวครับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> จริงมาก อ้าวกระต่ายอยู่นี่ นี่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 น่ารักไหมแก๊งกระตุยน้อย นี่แก๊งเขาอยู่นี่น่ารักอ่ะ น้องตัวนี้ใกล้สุดสีเทา นี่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 มาแล้ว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 มากันแล้วมากันแล้วเดินลงมาแล้วเดินลงมาแล้วนี่นี่น้องจะเข้ามาดมแม่น้องคิดว่าแม่มีอาหารหรือ
เออ
คุยกันเหรอ เขาคุยกับกระต่ายเหรอ
ได้
คุยรู้เรื่องไหม ตรงนี้จะเป็นกรงน้องแมวครับ ไหนอะน้องแมว น้องแมวหายอ๋อมันเป็นนี่ทางที่เขาให้วิ่งขึ้น น้องแมวก็คือวิ่งไปทั่วตอนนี้หาไม่เจอแล้วไม่รู้ว่าน้องแมวอยู่ที่ไหนนะ
อ๋อเนี่ยมันเป็นทางแมวแคทวอล์กนู่นข้างบน
ใช่เป็นทางแมววิ่งอ่ะเป็นแคทวอล์กอ่ะ
แม่
ไหนอ๋อนู่นไงนั่นไงนั่นไง
ไม่เจอในไลน์มันคือจิ้งจก
น้องอยู่ข้างบนนี่น้องอยู่ข้างบนตรงนี้
มาเจอจิ้งจก
ตอนนี้ป๊าป๊าหาจุดที่ให้อาหารเต่าเจอแล้วนะครับ อยู่ในโซนเดียวกับเป็ด แล้วก็ปลาดุกนะ ระวังตกน้ำนะดูทางด้วย ก็คือจะมีร่องเล็กๆนี่คือตรงนี้ จุดนี้ก็คือจุดที่ให้อาหารกบครับ เฮ้ยฟาร์มกบนี่ไงโอ้โห กบอย่างอวบอุ้ยมันกระโดดงับกระโดดงับกระโดดงับ นี่นี่นี่เธอนั่งลงดิเธอนั่งลงดิ ดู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 โอ้โห มาฝั่งนี้เถอะทุกคน นี่
อื้อหือเพิร์ด
เป็นฟาร์มเลยเพิร์ดลงมาเร็วเพิร์ดเพิร์ดมาดูเร็ว
ที่ใหญ่
อืม ตัวอวบมากเลยนะ ถ่ายยังไงให้เห็นก่อนดี แม่ถ่ายแล้วก็น่าจะไม่เห็นเลยอ่ะ
อยู่กันในฟาร์มไหม
ใช่ก็เขาเป็นฟาร์มกบอ่ะ นี่ไงเห็นไหม เห็นแล้ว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  มาแล้วมาแล้วน้อนมาแล้วน้อนมาแล้วนั่นโดดงับอาหารไปหนึ่ง มาเร็วมาเร็วมากินอาหารที่น้องเพิร์ทให้เร็ว
ให้ป๋า
มันอิ่มแน่เลยอ่ะเพิร์ทดูดิ ไม่ยอมกินแล้ว
เฮ้ยมีปลาดุกอยู่ข้างในด้วย
โอ้โหเพิร์ทดูดิแอบอุ้ยมาแล้ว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 
อ๋อปลาดุกอยู่ข้างนอก
นี่แอบตรงนี้ด้วยเพิร์ทนี่ตรงนี้ด้วยก็มีนี่ตรงนี้เห็นไหม
แสดงว่าปลาดุกอยู่นี่
เออเพิร์ทรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร นี่คือสไลเดอร์โคลนนะ
เอาไหม
ก็คือเขาต้องเอาน้ำมาฉีดๆนะ เสร็จแล้วก็สไลเดอร์ลงมาลื่นๆปื๊ดๆเลยอะ ใหม่ นี่นะคะ เป็นรายชื่อกิจกรรมของที่นี่นะคะ มาเองเล่นเองลุยเองคือสโลแกนของที่นี่เลยค่ะ ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ให้เด็กได้เลือกทำนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเฟรมผ้าระบายสีที่เด็กๆเขาทำกันไว้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการเช่าจักรยานเพื่อปั่นรอบสวนนะคะ รอบฟาร์มนะ
มีคนระบายเหมือนเธอด้วย
นี่ มีให้เลือกเยอะเลย ก็มาเลือกไปปั่นกันได้ค่ะ นี่มี balance bike ด้วยนะ ของเด็กๆ
สวัสดีครับวันนี้น้องเพื่อต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม ช่องเพื่อพี่เธอเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะความที่กลัวไว้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายตุ่ม